ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมาหาของหวานกันดีกว่าครับแถวถนนบรรทัดทองแห่งนี้ครับผมร้านนี้นะครับตั้งอยู่กับเยื้องซอยจุฬายี่สิบนะครับจอดรถได้ข้างๆลานจอดรถอุทยานหนึ่งร้อยปีจุฬานั่นเองนะครับกับร้านที่มีชื่อว่าบิงบันนั่นเองร้านเขาจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับและที่สำคัญครับเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยสำหรับแฟนรายการครับเมื่อมาทานที่ร้านแห่งนี้ครบสามร้อยบาทรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เมนูอร่อยยกนิ้วต้องยกให้นี่เลยครับบิงบันชาไทยเป็นเมนู signature ของทางร้านครับเสิร์ฟพร้อมกับโมจิไส้ชาไทยลาวาครับผมถ้าผู้ชมต้องทำแบบนี้นะต้องตัดตัวนี้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะทำให้ไส้เขาเนี่ยเป็นไส้ชาไทยเนี่ยเยิ้มออกมานั่นเองเน่เสิร์ฟมาคู่กับวิปชีสรสเค็มเปรี้ยวครับและยังมีอย่างอื่นอีกนะครับมาเอ๊ดูความน่ากินโอ้โหท่านผู้ชม อือหือเข้มข้นมากชาไทยนี่มันอัดแน่นอยู่ในนี้ตัวโมจิดีมากใครที่ชอบทานชาไทยแบบแน่นๆนะ บิงซูอันนี้ตอบโจทย์มากครับต่อเมนูต่อไปครับนี่เลยฮะเป็นบันกระทะร้อนสังขยานั่นเองนะฮะทำมาจากขนมปังมันฝรั่งนั่นเองจะสอดไส้ไปด้วยไอศครีมสังขยานั่นเองครับแล้วก็ยังมีคัสตาร์ดสังขยาอีกด้วยยังมีมะพร้าวเส้นบัวลอยฟักทองแล้วก็ crumble อีกครับผมจัดเสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนครับทำให้ขนมปังกรอบยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ฮะได้แล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่ อือหือ อยากจะชมพี่เขานะว่าคืออย่างความหวานของจานนี้ที่เขาบอกว่าเขาพยายามเนรมิตให้มันลงตัวไม่ให้หวานจนเกินไปเนี่ยเขาทำได้ดีทั้งไอติมเอ่ยทั้งซอสที่ราดมาด้านบนเอ่ยรสชาติดีราคาโดนใจมากันเยอะๆครับนี่ครับสุดท้ายแล้วปังป๊อปคอร์นบลูเบอร์รี่วิปชีสจ้า เป็นขนมปังหั่นเต๋าชุบน้ำ French toast เสิร์ฟมาคู่กับบลูเบอร์รี่วิปชีสครับนี่ฮะ ฆ่ากันตาย ซอสวิปชีสของเขาเนี่ยหนึ่งเลยคือรสชาติดีมาก French toast ที่นี่เก่งมากเลย และวันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับนิกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากชาตรามือมาฝากเหมือนเดิมทุกสัปดาห์ครับนี่เลยฮะชามะลิจัสมินทีตราชาตรามือนั่นเองครับ และนี่คือชาเขียวพันธุ์ดีนะครับที่นำมาผสมกับดอกมะลิครับเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยและเพิ่มรสสัมผัสให้มีกลิ่นหอมผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองวัตถุดิบมาจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถชงดื่มเพิ่มความสดชื่นได้แบบทั้งวันจะชงแบบเย็นก็เพิ่มความสดชื่นครับทานแบบร้อนเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันผลิตภัณฑ์ชามะลิจัสมินทีครับมีจำหน่ายชนิดซองเยื่อแบบถุงสิบสองซองครับและชนิดกระป๋องซองเยื่อสี่สิบซองก็มีนะครับสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศไทยครับสั่งออนไลน์ก็สะดวกเช่นกัน Shopee Lazada search ว่าชาตามือ underscore official shop สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตามือเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเพลิดเพลินกับชามะลิจัสมินทีได้แล้วล่ะครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับและตอนนี้ครับร้านสะดวกซื้อร้านใหม่ เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านสมุนไพรเรามีขายแล้วนะครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok search ว่า Herbal House นะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตามือที่ไหนก็ต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ